สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตะวันพาเข้าสวนชะอม เดี๋ยวจะมาดู ยอดผักกูดกัน เอ๊ วันนี้พาเข้าสวนชะอมอีกแล้วนะคะ มาดูเกษตร ที่บ้านเนาะ โอ้โหลิ้น ลิ้นฟ้าหรือเขาเรียกเอกานะ ออกฝักเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนละอองฝน ชะอมเราตัดทุกวันเลยค่ะ คนตัดอยู่นั่น อืมยอด ยอดเอกา เพื่อนดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาไม้มาสอยดีกว่า สอยลงไปให้แหม่มเลย น่ะ อีขอเนาะ เดี๋ยวไปเอาอีขอมาสอยเลย กำลังกินเลยยอดเอกา แล้วตรงนี้เราจะรื้อออกเราจะทำ เป็นที่นั่งเล่นแล้วเราจะปลูกผลไม้ ปลูกผักด้วยปลูกผลไม้จะลงทุเรียนนะคะเพื่อนๆ มันตัดชะอมตัดทุกวัน ชะอมเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกแล้วครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็ตัดยอดตลอดเลย ถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะมันยอดมันหงิกมันมีปัญหาเพื่อนๆตัดทิ้งออกเลยนะคะให้เขาแตกใหม่แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนเดี๋ยวเขาจะดีขึ้น ถ้ายอดมันหงิกนะคะ ตัดออกเลยแล้วไม่ต้องไปเสียดาย ปลูกไว้เป็นแนวเป็นแถวเลยค่ะ จะพาไปดูนี่ดีกว่ายอดผักกูดกัน ผักกูดเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวนะคะเหมือนชะอม แล้วแตกยอด สร้างรายได้ได้เหมือนกัน พอดีพี่ตะวันปลูกไว้ เอาพันธุ์มัน เดี๋ยวจะขยาย เราจะต้องปลูกไว้ตาม โคนต้นไม้นะเพราะว่าเขาชอบร่มถ้าไม่มีโคนต้นไม้เราก็ปลูก ทำร่มให้เขา เนี่ยค่ะเพื่อนๆยอดผักกูดเราปลูกไว้กินก็ได้นะ มันมีสองอย่างนะคะเพื่อนๆอันนี้อย่างยอดใหญ่ดูดิ เพื่อนๆคะอย่างยอดใหญ่ บ้านที่พี่ตะวันเอาพันธุ์มานะวันหนึ่งเขาขายได้เป็นพันบาทเลยค่ะ เขาปลูก เขาปลูกไว้ตามโคนต้นไม้ พี่ตะวันปลูกเอาพันธุ์ ขึ้นง่ายค่ะ เราก็จะปลูกไว้ใน สวนชะอมเนี่ยมันได้น้ำกับชะอมมันก็ออก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วพันธุ์มันอะไม่ยากหรอก เนี่ยค่ะกอหนึ่งมันจะ เดี๋ยวมันออกให้เราก็จะแตกขึ้นมาอีกค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แตกขึ้นมาอีกนี่วันเอาพันธุ์มันเดี๋ยวแล้วเราจะขยายไปเรื่อยๆค่ะ พันธุ์นี้ พอดีขอซื้อเข้ามาบ้านนั้นเขา เขาปลูกขายวันหนึ่งเขาเก็บได้เป็นพันบาทนะคะเพื่อนๆ มันมีอย่างยอดใหญ่ยอดเล็กนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะปลูกเพื่อนๆต้องปลูกยอดใหญ่อย่างนี้นะผักกูด เนี่ยค่ะมันชอบน้ำมันก็สามารถอยู่ก็ได้ชะอมแต่ ผักกูดจะชอบร่มเงา ชะอมจะชอบแสงแดด แต่ถ้าถามว่าเราปลูกแล้วไม่มีร่มได้ไหมได้นะคะแต่มันก็จะ ยอดมันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่า มีอยู่บ้านหนึ่งของป้าเขาปลูกเขาก็ไม่ได้ทำร่มให้มัน แต่เขาก็ออกนะคะเพื่อนๆแต่ยอดจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้ามันมีร่มเงายอดมันจะใหญ่สวย แต่อันนี้มันเป็นคน คนมะม่วงไงคนต้นมะม่วงค่ะเพื่อนๆเรายังไม่ได้ เราว่าจะตัดแต่งกิ่งมันเพราะว่ามันลามไปถึงชะอมชะอมไม่ชอบร่มเงาเท่าไหร่ นะเราก็ปลูกไปได้เราก็ปลูกไว้กินได้นะคะเพื่อนๆมันแตกง่ายมากเลย นี่ค่ะพี่ตะวันก็ปลูกไปก็ ชะอม แล้วดูยอดของเขา ยอดใหญ่นะโอ้โหไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากเลย เนี่ย แล้วจะมีผักหวาน อันนี้ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านปลูกได้ก็ชะอมนะคะไม่เป็นไรไม่ชอบร่มเงา ชอบแสงแดดน้ำเหมือนชะอมปลูกรวมกันได้เลยค่ะ ง่ายๆ ต้นนี้ก็ปลูกไว้ทำพันธุ์เหมือนกันพอนั่นแล้วก็จะไปทำพันธุ์ ขยายพันธุ์เอง ใครที่เข้ามาชมพี่ตะวันก็กราบขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย